ปัญหา ไทยกัมพูชาเนาะก็ มีปัญหาแบบ ขุ่นๆเคืองๆกันมาตลอดนะจนเกิด เรื่องรุนแรงนะเกิดความแบบ ห้ำหั่นกันนะก็คือ ก่อนอื่นก็ให้กำลังใจทั้ง ชาวบ้านนะส่วนมากชาวบ้านก็จะเดือดร้อนนะ ทุกคนนั่นแหละทุกฝ่ายแหละที่เดือดร้อนนะไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะสงครามมันก็มีแต่ความสูญเสียแหละนะ ถ้าเกิดว่า สู้รบกันไปก็ ส่วนมากชาวบ้านน่ะจะได้รับ ผลกระทบที่สุดนะรุนแรงร้ายแรงที่สุดนะแล้วก็จะมี ทหารหน่วยงานความเขาเรียกว่าความมั่นคงหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแหละนะ คือจริงๆเราก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอกเนาะจะทำยังไงได้นะ ปัญหามันเกิดจากใครจากผู้นำหรือจาก ใครฝ่ายไหนที่มัน โหยหาสงครามหรือว่าอยากแบบเกี่ยวกับเรื่อง ผลประโยชน์นะมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า อันนี้ก็ มันก็จะมีแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะ ผมมองว่าทำไมถ้ามันเป็นแบบมรดกโลกอะไรจริงๆทำไมไม่เอามาแบบพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เก็บรายได้สร้างงานสร้างอาชีพดีกว่าไหมแบบนี้ไหมนะ แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่แบบทางเบื้องบนทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ต้องคุยกันนั่นแหละนะเรามันเรื่องแบบ เขาเรียกว่าพลเรือนเกี่ยวกับแนวทหารแนว ยุทธวิธีแนวเทคนิคนะครับเราก็ออกแนวความคิดเห็นได้แบบนี้แหละว่า มันไม่ควรที่จะมาห้ามหันกันนะผลกระทบนะต่อให้ไทยชนะเนี่ย ไทยชนะก็มีวันที่จบสิ้นหรอกนะครับเต็มที่ก็แค่ผลักดันไม่ให้เขาลุกล้ำเข้ามาเฉยแต่ถ้าจะไปหวังแบบต่างฝ่ายต่างชนะหรือว่ากัมพูชาชนะแล้วจะมายึดครองในเขตพื้นที่เราหรือว่าเราชนะไปยึดครองพื้นที่เขางั้นน่ะมันดูแล้วมันไม่จบไม่สิ้นนะครับเขาก็ต้องหาอาวุธไปถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากที่อื่นแล้วก็ไปเอาอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าจะมีพวกตลาดมืดซื้อขายอาวุธก็มาห้ามหันกันอยู่ดีแหละนะ คือคนที่เขายอมถอยเขาไม่อยากมีปัญหาเขาไม่อยากเดือดร้อนเขาก็ถอยไปพึ่งไอ้ศูนย์พักพิงที่อื่นก็คือหนีไปที่อื่นไปตั้งรกรากตั้งฐานใหม่แต่ว่า ถ้าเกิดว่า คนที่ก็ไม่ยอมล่ะคือเขาอยู่ตรงนั้นมานานล่ะเขาอยู่ในพื้นที่นั้นเขาทำมากินเขาอยู่ กับพื้นที่ที่เขาชินแล้วน่ะ บ้านนี่คือบ้านเขาเขายังคิดยึดติดว่าบ้านเขาเนี่ยไม่อยากไปไหนอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็อยู่นั่นพอเขาอยู่นั่นสมมติไทยเราชนะเราไปปกครองเขาเนี่ยเขาอยู่นั่น ไทยเราจะไปมองเขาแบบไหนล่ะคราวนี้เอาคนไปพัฒนาในพื้นดินของเขาเหรอในพัฒนาที่ดินเขาแล้วก็ให้เขามาเป็นแรงงานเหรอแบบนี้เหรอ หรือว่าเราจะไปมองเขาเป็นแบบให้สิทธิ์เขาเทียบเท่าเราไหมล่ะมันก็คงไม่ใช่นะก็คงแบบได้มองเป็นพลเมืองชั้นสองอ่ะแหละดูแล้วก็เป็นประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นไม่จบไม่สิ้นนะเราก็ไม่อยากให้มีปัญหาเรายังไม่อยากให้ลุกล้ำที่ของใครของมันคือให้มันอยู่แบบ มีเขตมาแล้วก็ทำมากินร่วมกันแบบนั้นนะหรือว่าเราแค่ผลักดันเขาออกไปแค่นั้นนะอันนี้คือความคิดเห็นของมุมมองที่ผมสัมผัสมานะเพราะฉะนั้น มันก็เหมือนหลายภูมิภาคทั่วโลกที่เขาห้ามหันสู้รบกันแล้วคราวนี้มันก็ เกิดการไปยึดทรัพยากรยึด แหล่งธรรมชาติพวกไอ้ ผืนแผ่นดินน่ะก็จะเป็นประมาณนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นล่ะอันนี้ผมพูดให้ก็น่าจะเห็นภาพแล้วล่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นแบบที่ผมพูดนะคือเราไม่อยากให้ทะเลาะกันนะครับเพราะว่าอยากให้อยู่ร่วมกันมากกว่าแต่ว่ามันเกิดเหตุแบบนี้แล้วนะประชาชนเขาก็หนี วุ่นวายนะหนีไปที่ศูนย์พักพิงแต่ละฝ่ายก็หนีกัมพูชาก็หนีไปฝั่งนู้นนะครับไทยเราก็หนี ในส่วนที่ หนีมาหาความปลอดภัยหนีมาหาศูนย์พึ่งพิงเนี่ยนะ ต่างคนก็ต่างทิ้งบ้านทิ้งช่อง เอาแค่สมบัติเอาแค่รถยนต์รถกระบะหรือว่า ทรัพย์สินอะไรที่เอาขึ้นรถยนต์ได้รถกระบะได้หรือว่าเอาขึ้นรถหกล้อได้รถบรรทุกได้แค่นี้แหละก็หนีออกมาศูนย์พึ่งพิงศูนย์พักพิงแต่บ้านจริงๆก็ปิดล็อกเอามาไม่ได้ของหนักๆก็มาไม่ได้ มันก็จะมีคนที่อยู่ เฝ้าบ้านเนี่ยแหละก็คืออาจจะมีหลุมหลบภัยอยู่แต่ความปลอดภัยมันก็ไม่ได้ 100% นะเนาะ ในเมื่อมีการ ยิงแบบจรวดยิงอะไรเข้ามาเนี่ย ยิงกระสุนเข้ามามันก็โอกาสที่จะตกบึ้มบั่มก็มีเยอะแยะนะเพราะว่าเหตุมันยังไม่จบไม่สิ้นนะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคมาพูดให้ฟังเพียงเท่านี้นะ